สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็มาอยู่กับจองรถแมคโครกระบี่นะครับ มาดูที่มันรถเล็กนะครับ ก็มังเว้านะครับ ร้อนครับร้อนร้อนร้อน มาออกไปแล้วกับป๋า
นี่เตียวทุกตายเลย เต็มไหม
ตักไหนอ่ะ กองใต้เออ อ๋อเทวตานี่อยู่กองใต้นั่นใช่ไหม10 โล เออ ตรงไหนอ่ะ ก้าวตั้งไหนก้าวตั้งเขากลมเลย อ๋อไปก็ต้องไงไหมเดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไป ต่อเจ้าไป ซานี่เจดาไหม อ๋อซานี่เดี๋ยวตำนุน เดี๋ยวว่ากีไปใต้เส้นนั้นทักทีกันเดี๋ยว อ๋อก้าวไปบอลเรา เดี๋ยวก่อยตามไปต่อเจ้า รอนุ ยืนป้าเดชรอนั้น รอนะครับพี่น้อง นะครับ ตามมาเลยกันหนึ่งนะครับ นี่กล้อง เจอกำนั้นนะครับ ร้อนนะครับอย่าทุกไม่ได้นะครับร้อนร้อน รอบก่อนเนาะ
เออ
รอบก่อนดูกี่วัน3 วันนู้
เห็นดิคนยังอยู่เลยที่เราทบอย่างสิ
อ๋อ
ได้คนยังไง
ใจลงได้เลยเนาะ
เออเดี๋ยวต้นไม้มานี่นะ
วิ่งที่ไหนบ้างนี่
ฮะ
วิ่งอยู่แถวไหนบ้างนี่
แค่นี้จะต้องเขาแค่นี้เราเดี๋ยวเขา
อ๋อ
ละ
อยู่ในท่าเออ ได้วิ่งทุกวันไหมก้นแรงได้วิ่งทุกวันเนาะ
ถ้าคนแรงกันแกได้
เออ
ลงมา
นายักกับนายักตัวนี้เครื่องแต่อะไรบ้างตัวนี้
รอยนี่
รอยที่เออ สมองเงินไหนนี่เนาะ
ว่าน้ำมันเกิดว่า
นายักไหมเรียก
โอ้ยไม่ใช่น้ำมันทอง
สมองเงินตอนนี้ รถอ้างไหมบ้างเลยก่อนนี้รถอ้างไงไหม
นะ ในภูเก็ต
อ๋อรถอ้างนะครับคนนี้
20 ปีแล้วนี่
กี่ปีเหรอ
20แล้ว
20แล้วครับพี่น้องเลยสภาพ บังแกกับดีนะครับ กับมือเดียวนะครับ รถ20 ปีนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ คนแรงก็ได้วิ่งทุกวันนะครับทีนี้ วันหนึ่ง10 วัดเดียว10 วัดเดียวก็อยู่ได้ครับ
ได้ครับ
ปีที่3แล้วเนาะ ลุดตุ้นแล้วที่อัน
มันจะมาอยู่
<laughs> เออ
มายา
อ๋อทำไมยังเออ
ลาดน้ำมีอะไร
อ๋อ
ลาด
ล้านกล้องบังกันได้เลยว่างั้น
ก็มาอยู่ก็อยู่นู่นได้
อ่า
เดี๋ยวบางเว้
ก้นมันตุงไงไหม
เว้
อ่า
เว้เดี๋ยวมาอยู่
อ๋อเจอปามเตื้อมายังก็ทำได้ไหม
ครับอยู่ก็ท่านแบบนี้ไง
อ๋อ วิ่งมายังกันเนอะ วิ่งเป็นนี่เนาะ เออเพื่อนจางนี่ ได้เบียร์เอาหมดเปล่าวะ เออ วิ่งหมด อ่ะ เออจุดจริต เครื่องรอยซี่นะครับตัวนี้นะครับ
รัดแรก นี่มันรออยู่เฮ้ย
<laughs> ดิ ถึงการนี้กระบะใหญ่ด้วยเนาะ แต่บางร่างรอยซี่นะครับรอยซี่ ร่างรอยซี่ครับ ออกแล้วครับร่างรอยซี่ริบ โอเคนะครับนั่นคลิปนี้จะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ